ครับเอาละครับตอนนี้เรามากันถึงเรื่องราวของความคลั่งนะครับ แฟนคลับกับดาราที่มีชื่อว่า Shia labeouf ครับ
One thing's for sure, Shia LaBeouf was able to leave court in New York City after his recent disorderly conduct
เอาละครับ Shia labeouf นะ ครับหนุ่ม ติด นะฮะคุณว่าติด ไหมฮะแต่ผมชอบเขานะ
ติดมากค่ะ
arrest, but how'd the hearing go?
ผมผม ชอบเขามากนะฮะเขาแสดงดีมาก
เออ ค่ะ
นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีศาลได้ออกคำสั่งนะครับควบคุมแฟนคลับสาวที่คลั่งมากนะครับเคย
Appearance is definitely a role the actor seems to be taking seriously.
บุกมาที่บ้านเนี่ยตอนนี้มีคำสั่งว่าห้ามเข้าใกล้เขาในระยะร้อย หลา
We saw
อะฮะ
ร้อยหลามันกี่เมตรนะ
Shia show up for court with a much more concerned and perturbed look on his face, but he's far from disorderly.
อ่ะคุณลองคิดดูแล้วกัน นะครับจากเอกสารของศาลได้ระบุนะ ครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีชื่อ
Apparently, Shia's Fury co-star Brad Pitt has been helping him cope with alcohol abuse, along with the Alcoholics Anonymous meetings we've recently seen him attend.
ว่ากรา เซียลาเนล นะครับอายุ ยี่สิบ สามสิบเอ็ด ปี นะครับ เคยบุกรุก บ้านของชาเองเนี่ยสามครั้งในเดือนเดียว พฤติกรรมแปลกมาก
Guess he'll stick to only sharing in his A A meetings, but maybe that book is what prevented the New York City courts
ครั้งหนึ่ง นะฮะเธอมา ยืนกินนี่ฮะหญิง จ๋า แตงโมอยู่ หน้าบ้าน
เออ
ของชายอา
from throwing the book at him.
เมื่อชายอาขับรถมาปุ๊บก็บอกให้เธอหลบไปหลบไปแต่เธอไม่ยอมหลบพร้อมตะโกนว่าจะระเบิดบ้านของเขาแล้วก็จะระเบิดโลกนี้ด้วย
โอ้ โอ้โฮ
นะครับแล้วก็กรีดเสียงร้องว่าชายอาเนี่ยเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วก็เป็นคู่ครองของเธอ
<chuckles> เออ
อันนี้แค่ครั้งแรกนะครับจากนั้นเธอก็กลับมาที่บ้านของชายชายอาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเด็กทารกแล้วก็บอกว่าเธอกับชายอาเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมาไม่ใช่ชาตินี้นะฮะแต่ตั้งแต่ชาติที่แล้ว
โอ้โฮ
จากนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาที่บ้านของชายอาเป็นครั้งที่สามชายอาบอกทนไม่ไหวละไอไม่ไหวละไอนี่เลยฮะโทรศัพท์ไปที่นายวันวันนะครับตำรวจเองบอกว่าชายอาเองสามารถจะควบคุมสติตัวเองได้ดีมากเลยเพราะขณะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยอย่างละเอียดนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะชายอาเองก็บอกให้แฟนคลับเขาเนี่ยบอกว่าอย่าเข้ามา
How'd the hearing go?
อืม
อย่าเข้ามาแตะต้องตัวเขานะ
To be taken seriously.
ก็เหมือนกับแบบวิ่งหนีกันอยู่อย่างเงี้ยคุณคือตัวเองก็กลัวเออเออ
เออๆ แจ้งไปด่าไป
แจ้งไปด่าไป
<chuckles>
นะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกสถานที่โดยไม่ได้รับอนุญาตและข่มขู่นะครับเธอเนี่ยโดนสั่งให้จำคุกเนี่ยสี่สิบห้าวันได้ไปเสร็จแล้วก็โดนปล่อยตัวออกมาในวันที่สี่นะครับแต่ตอนนี้ก็มีกฎใหม่ออกมาบอกว่าห้ามเข้าใกล้ชายาในระยะหนึ่งร้อยหลา
A court appearance is definitely a role the actor seems to be taking seriously.
จากการซื้อผ้ามาอย่างโชกโชนนะคะ หนึ่งหลาเท่ากับ เก้าสิบ เซน ดังนั้นร้อยหลาก็เท่ากับ เก้าพัน เซนก็ตีซะว่า
เก้าพันเซน
เก้าสิบ เมตร จนประมาณร้อยเมตรนั่นแหละตีซะว่า
ก็โอเคเข้าใจได้แต่คือร้อยเมตรระยะเราก็มองเห็นได้นะว่าเขาเข้ามา
ใช่ก็คือห้ามเข้าใกล้มากๆอ่ะ
อ๋อเออกฎบางทีกฎหมายก็ตลกดีเหมือนกันนะคือแบบพอใกล้อ่ะอ่ะจะครบร้อยแล้วก็อ้าว
อืมนั่นแหละ
<laughs> รอแป๊บ
แหม
เดินตามเอาจะครบร้อยกัน
ก็อาจจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้อะ
ถ้าเกิดทำอย่างนั้นคือไม่ผิดกฎหมายเลยฮะถ้าคุณเดินตามอย่างนั้นเนี่ย
เออแต่ก็กวนประสาทก็อาจจะโดนจับอีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะกับ ไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ